ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริง ๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาละออกสู่ถนนแล้ว เริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้เราจะมาพูดถึง Dodge Ram Motorhome 2026 รถบ้านสุดหรูที่มาพร้อมดีไซน์ ทันสมัย และฟังก์ชันครบครันสำหรับใครที่ชอบการเดินทางไกลหรือใช้ชีวิตแบบเคลื่อนที่รถคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่เริ่มจากการมองภายนอกกันก่อน ภายนอกของ Dodge Ram Motorhome 2026 ถูกออกแบบมาให้โดดเด่น และทรงพลังเริ่มจากกระจังหน้าแบบโครเมียมที่ใหญ่ และมีความแข็งแรงมา พร้อมกับไฟหน้าเลดที่สว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนตัวรถมีขนาดใหญ่ แต่การจัดวางเส้นสายตัวถังทำให้ดูไม่เทอะทะล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ และยังมีบันไดด้านข้างที่สะดวกต่อการขึ้นลงสำหรับทุกคนหลังคาสูงของรถช่วยให้ภายในโปร่งสบาย และเหมาะกับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นแผงโซลาร์เซลล์หรือเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ ในเรื่องของวัสดุตัวถังและชิ้นส่วนภายนอกทำจากเหล็ก และอลูมิเนียม คุณภาพสูงมีความทนทาน ต่อสภาพอากาศ และการขับขี่ระยะไกล พร้อมกับสีตัวถังให้เลือกหลากหลายทั้งแบบด้านและแบบเมทัลลิกที่สำคัญคือการออกแบบเน้นความปลอดภัย มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมุมกว้าง เพื่อช่วยในการจอดและขับขี่ เข้าสู่ภายในของ Dodge Ram Motorhome 2026 คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านเคลื่อนที่ภายในกว้างขวาง และจัดวางอย่างชาญฉลาดพื้นที่ นั่งเล่นมาพร้อมโซฟาเบาะหนังสุดหรูที่ปรับนอนได้มีโต๊ะกลางสำหรับรับประทานอาหาร หรือทำงานระบบแสงสว่างเลดรอบคันปรับได้หลายระดับทำให้บรรยากาศอบอุ่น และสะดวกสบายห้องครัวติดตั้งเตาอบไมโครเวฟตู้เย็นขนาดใหญ่และพื้นที่เตรียมอาหารเพียงพอสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ห้องน้ำใน Dodge Ram Motorhome 2026 มีขนาดกว้างมีทั้งฝักบัวสุขภัณฑ์อัตโนมัติ และระบบระบายน้ำที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของหลายจุดทำให้คุณสามารถจัดเก็บสัมภาระได้อย่างเป็นระเบียบ ส่วนห้องนอนมีเตียงขนาดใหญ่ พร้อมที่นอนคุณภาพสูง และมีช่องเก็บของใต้เตียงสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมีม่านบังแสง และหน้าต่างหลายบานที่สามารถเปิดเพื่อรับแสงธรรมชาติ ด้านเทคโนโลยีและความบันเทิง Dodge Ram Motorhome 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังมีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่สำหรับควบคุมระบบต่างๆ ทั้งเครื่องเสียงระบบแอร์และระบบนำทาง GPS มาพร้อมกับลำโพงคุณภาพสูง และการเชื่อมต่อบลูทูธหรือ Wi-Fi ในตัวทำให้ทุกการเดินทางไม่เคยน่าเบื่อนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น ระบบเตือนการชนระบบช่วย จอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วคงที่ ประสิทธิภาพของ Dodge Ram Motorhome 2026 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ที่ต้องพูดถึงเครื่องยนต์ดีเซล V8 ให้กำลังมหาศาลทำให้การขับขี่บนถนนทุกประเภท เป็นไปอย่างราบรื่นแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ก็สามารถเร่งความเร็วได้อย่างมั่นใจระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างราบรื่น และแม่นยำ ช่วงล่างถูกออกแบบ ให้รองรับน้ำหนัก และแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่ระยะไกลไม่เหนื่อยล้าระบบเบรก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ ในด้านการประหยัดน้ำมันแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ แต่ Dodge Ram Motorhome 2026 มีการปรับปรุงสมรรถนะเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการเดินทางระยะไกลทำให้สามารถขับขี่ได้หลายร้อยกิโลเมตรต่อถังน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีระบบประหยัดพลังงานในตัวเช่นระบบ Start Stop อัตโนมัติ และระบบจัดการพลังงานในบ้านเคลื่อนที่ เมื่อพูดถึงราคา Dodge Ram Motorhome 2026 ถือว่าอยู่ในระดับหรูหรา แต่เมื่อเทียบกับฟังก์ชัน และคุณภาพของวัสดุแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งราคาเริ่มต้นประมาณหลายล้านบาท แต่คุณจะได้ทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัย และประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้นหากคุณรักการผจญภัย หรือชอบเดินทางไกลรถบ้านคันนี้จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยรวมแล้ว Dodge Ram Motorhome 2026 เป็นรถบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราความสะดวกสบาย และสมรรถนะการขับขี่ภายนอกโดดเด่นแข็งแรงภายในกว้างขวางฟังก์ชันครบครันเครื่องยนต์ ทรงพลัง และเทคโนโลยีทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผสมผสานความสะดวกสบายในบ้านเข้ากับความสนุกในการเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถบ้านสักคันที่สามารถเดินทางได้ทุกที่ Dodge Ram Motorhome 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้น หรือทริปยาวหลายวันรถคันนี้จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และความปลอดภัยอย่างแท้จริง และยิ่งไปกว่านั้นดีไซน์ที่ทันสมัย ยังทำให้คุณรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ขับออกถนน วันนี้เราก็ได้พาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์กับ Dodge Ram Motorhome 2026 แบบเต็มอิ่ม ตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในระบบความบันเทิงสมรรถนะการขับขี่ และราคาเป็นรถบ้านที่ครบเครื่องสำหรับคนรักการเดินทางแบบแท้จริง หากคุณอยากได้รถที่พร้อมให้คุณออกผจญภัย ได้ทุกเมื่อรถคันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุด